ดอกกล้วยไม้ช้างแดงช่อนี้ถูกตัดออกมาในวันไหว้ครู ดอกกล้วยไม้มีลักษณะและความหมายคล้ายคลึงกับความพยายามของครู กว่ากล้วยไม้แต่ละช่อจะผลิดอกออกดอกสวยงามให้เราได้ชื่นชม ต้องใช้เวลานานและการดูแลเอาใจใส่ที่มิใช่น้อย เหมือนกับการกระทำของครูที่สั่งสอนศิษย์เคี่ยวเข็ญศิษย์คนแล้วคนเล่า ให้มีความรู้เจริญงอกงามก้าวหน้าในชีวิต ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ จึงไม่เสียดายที่ตัดกล้วยไม้ช่อนี้ ในวันไหว้ครูของหลาน ซึ่งกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้ทางโรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมวันไหว้ครูค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่ามาตัดกล้วยไม้ช้างแดงที่อยู่ริมรั้วข้างๆบ้านค่ะ กล้วยไม้ช้างแดงช่อนี้ถูกร้อยรัดด้วยเถาวัลย์ของอัญชัน เถาอัญชันเลื้อยพันไปที่ดอกช้างแดงจนต้องตัดออกแบบนี้นะคะ นี่คืออัญชันที่ตัดออกไปค่ะไม้ไม่ได้แบ่งสัดส่วนนะคะ
ที่บ้านปลูกต้นไม้
ว่าต้นอะไรอยู่ตรงไหนก็จะปลูกรวมๆกัน ที่จริงช้างแดงกับอัญชันอยู่คนละฝั่งกำแพงค่ะ แต่เถาของอัญชันข้ามกำแพงมาพันกับช้างแดงค่ะ กว่าจะรู้กว่าจะเห็นช้างแดงเกือบหายใจไม่ออกเลยนะคะ พอดีที่โรงเรียนหลานมีกิจกรรมวันไหว้ครู จึงตัดช้างแดงเพื่อช่วยชีวิตช้างแดงด้วยนะคะ และนำดอกไม้ไปบูชาครูค่ะ ช้างแดงหรือกล้วยไม้อื่นก็จะเป็นพืชที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ แต่ย่าจะโฟกัสที่ช้างแดงค่ะ เพราะที่บ้านปลูกช้างแดงไว้เยอะ จนแบ่งปันเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆที่ทักมาก็จะได้ต้นช้างแดงไปค่ะ ซึ่งแบ่งปันในราคามิตรภาพค่ะ กล้วยไม้เป็นพืชที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ ไม่ร่วงโรยง่าย เปรียบเหมือนครูที่อยู่ทั่วแดนไทยค่ะ ที่ต้องอดทนต่อสู้เพื่ออุดมการณ์และอุทิศชีวิตเพื่อเด็กทั้งหลาย วันไหว้ครูของเด็กๆ มักจะไม่กำหนดตายตัวไปนะคะ แต่ส่วนมากจะนิยมในวันพฤหัสบดีที่สองของเดือนมิถุนายน ซึ่งตรงกับช่วงเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง เพื่อให้เด็กๆรำลึกถึงพระคุณของครู และทำพิธีไหว้ครูหรือพิธีบูชาครู ครูเปรียบเสมือนเรือที่พายไปส่งผู้โดยสารให้ขึ้นฝั่ง ครูคือผู้ที่ปรารถนาดีต่อเด็ก ผู้โดยสารก็คือนักเรียนนะคะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่ได้รับการยกย่องจากสังคม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนค่ะ ช้างแดงหนึ่งช่อไปทำหน้าที่ไหว้ครูนะคะ แต่ก็มีช้างแดงอีกหลายช่อค่ะ ที่ชูช่อสวยงามอยู่ที่บริเวณรั้วบ้านนะคะ นี่คือช่อช้างแดงที่ตัดไปเมื่อเช้านะคะ ก่อนตัดจะโดนพันด้วยเถาอัญชัน เป็นลักษณะนี้ค่ะ จึงตัดไปใช้ประโยชน์ดีกว่าให้เขาถูกพันอยู่อย่างนี้นะคะ นี่คือช้างแดงข้างๆบ้าน ต้นช้างแดงจะเติบโตได้ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินหรืออากาศเป็นอย่างไรนะคะ ข้างๆบ้านตรงนี้อากาศร้อนมากค่ะ แต่ช้างแดงก็เติบโตและสูงกว่าหลังคาบ้าน ช้างแดงต้นนี้อยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังร่วง เพราะว่าบานมาหลายวันแล้ว ต้นช้างแดงต้นนี้อยู่ใกล้กับต้นดอกแก้ว เวลาเขาบานพร้อมกันสีขาวกับสีแดงก็จะตัดกันเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ช้างแดงกำลังร่วงนะคะ ดอกแก้วจึงจะดูเด่นกว่าสวยกว่าค่ะ กล้วยไม้ช้างแดงปลูกง่ายตรงที่ปลูกเสร็จแล้ว แทบไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มากนัก ไม่ต้องรดน้ำบ่อย หมายถึงว่าช่วงที่ช้างแดงติดรากแล้วนะคะ ก็เป็นการปล่อยให้เขาอิสระ เขาจะเติบโตออกดอกได้อย่างสวยงามค่ะ หากใครสนใจที่บ้านยาย่ามีต้นพันธุ์อยู่นะคะ ขยายพันธุ์ไว้หลายต้นค่ะ ซึ่งเป็นต้นพันธุ์ช้างแดงชุมพรค่ะ ต้นแรกๆนำมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ นำมาปลูกไว้ที่บริเวณบ้านจนเขาแตกต้นใหม่เยอะแยะมากมาย และขยายพันธุ์ต่อๆมาค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่รอบๆบ้าน บางครั้งบางจุดไปปลูกไว้ลืม พอออกดอกจึงรู้ว่าต้นตรงนี้มาปลูกต้นช้างแดงไว้นะคะ ดูสิคะว่าเขามีความอึดขนาดไหน ตั้งแต่ปลูกช้างแดงมาไม่เคยเจอศัตรูพืชเลยนะคะ ดอกก็จะเป็นดอกที่สีแดงสด เวลาบานก็จะสวยงามค่ะ ใบก็ไม่มีตำหนิ นอกจากว่าหากแดดจัดเกินไปก็จะเป็นใบสีเหลืองนะคะ นี่ที่รั้วหน้าบ้านก็เหมือนกัน มาเห็นวันที่เขาออกดอกค่ะ ว่าตรงนี้มีช้างแดง พอออกดอกแล้วชูช่อสวยนะคะ เป็นดอกช่อใหญ่ เพราะช้างแดงชอบแดด ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย